โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา ใจ ให้บริสุทธิ์ผ่องใส เตรียมพร้อมที่จะเป็นภาชนะ รองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายกองบุญทอดผ้าป่าบำรุงวัด โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนริศ กัลยาณมิตรสุนันท์ สิริทัพและครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรแองเจล่า อเมโด พิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรทองสายรัชพงษ์และครอบครัว พร้อมด้วยกัลยาณมิตรแสงอารุณ นวลทะลาสี และครอบครัว ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรทิติมา ทะเลสกา และครอบครัวกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์ พร้อมกันนี้ตัวแทนคณะประธานและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรม จากพระอาจารย์ธยา เขมธรรมโม ซึ่งได้บรรยายธรรมเรื่อง มหากรรมวิภังคสูตร ว่าด้วยการจำแนกกรรม ซึ่งเป็นข้อคิดจากชาดกว่า คนทำชั่วจะต้องไปอบายเสมอ หรือคนทำดีจะต้องไปสวรรค์เสมอนั้นอย่างไม่แน่ เพราะยังมีกรรมเก่าในกาลก่อน และจิตก่อนตายมาเป็นตัวแปรในการส่งผลด้วย ขึ้นอยู่กับว่ากรรมชนิดใดส่งผลก่อน จึงทำให้เกิดความซับซ้อนในการทำความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม ฉะนั้นคนที่ทำกรรมดีอยู่ แล้วได้รับผลชั่วก็ไม่ควรจะท้อใจ ขอให้ทำดีเรื่อยไป ไม่นานนักกรรมชั่วในอดีตก็จะหมดกำลังไปเอง และในทำนองเดียวกัน คนที่กำลังทำชั่วอยู่ แต่ได้รับผลดี ก็ไม่ควรจะประมาท เพราะในขณะกรรมดีในอดีตกำลังส่งผลอยู่ พอผลกรรมดีในอดีตหมดลง ผลกรรมชั่วในปัจจุบันก็จะให้ผล อย่างให้บุคคลนั้นได้ประสบแต่ความทุกข์ ฉะนั้นเราจึงควรปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือให้ละชั่ว ทำดี และทำจิตใจให้ผ่องใส จากนั้นทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ด้วยความปลื้มปิติและเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายฟลอริดาทุกท่านค่ะ